อยู่เฉยๆดี ฟังโคกละเหยบ้างเอ่ย ตบมือห้าครั้ง ใครดังกว่านี้ ขอฟังอีกที ตบห้าทีดังๆ เอ้าเตรียมพร้อมกันตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ขอฟังอีกที ตบห้าทีดังๆ เดี๋ยว ให้คุณยายตอกแตกตบคนเดียวก่อน
เออโอ้ โอ้ออมแอมออมแอมออมแอม
ยายเอากระตาหมากมาไหม เอาไม่ได้เอากระตาหมากมานี้ ใส่จ้ะ
เออ
ยายเอาหมากเอาพลูมาไหม บอจ้ะ ประธานเอ้ยอย่าลืมหมากลืมพลูให้ยายตอกแตกเนอ
เออ
วันนี้ประธานใจดี
เออ
สกอยหญิงและสกอยชาย
เออสกอยอ่ะสกอยเออ
สกอยชาย
เออ
สกอยชายหรือสกอยฉิง อันนี้สกอยชายใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ เขาเป็นสกอยฉิง
เนี่ย
สกอยชาย
มันชายทั้งหญิงเหรอมัน
เอ๊ะทำไมมีสกอยเยอะเหลือเกิน
เออ
โอ้เป็นมือปืน ปืนนี้น่าจะเป็นปืนแก๊ป โชว์ปืนหน่อยสิ
เออ
ปืนปากกาครูลืมเอาปากกามาครูยืมก่อนไหม ผมยังไม่ได้ ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ และขอฟังอีกที ตบห้าทีดังดัง โยกไปทางซ้าย ย้ายไปทางขวา ย้ายไปข้างหลัง
มาข้างหน้าได้ไงวะ
ย้ายมาข้างหน้า ขอเสียงตบมือดังดัง หัวเราะห้าครั้ง ดังกว่านี้ ฟังอีกที หัวเราะห้าทีดังดัง ย้ายไปทางซ้าย ย้ายมาทางขวา โยกมาข้างหน้า โยกไปข้างหลัง หัวเราะห้าทีดังดัง ตบตัก5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ขอฟังอีกที ตบทีดังดัง โยกไปทางซ้ายย้ายมาทางขวา ก้มมาข้างหน้า หงายมาข้างหน้า ข้างหน้า ตบตัก5 ที ร้องให้5 ที ร้องให้ดีกว่านี้ ขอฟังอีกที
มันหัวเราะด้วยมัน
เดี๋ยวฟังยายคนนี้ร้องให้ดังๆร้องให้5 ครั้ง
โอ้
ร้องให้5 ครั้ง
เอาโยใส่ตัวหนึ่งมันน้องมั้ง
โอ้ไปมาไปมาเฮ็ดแต่ยายตอกแตกนี่แหละ ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวดูสอนรามก่อน